ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะก็คลิปนี้นะคะแอนอยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปชมภาพบรรยากาศ ซอยนานานะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ยังพอจะมีผู้คน เปิดร้านขายของนะคะ หรือเปล่าหรือว่าพอจะมีนักท่องเที่ยวมาเดินชม ภาพบรรยากาศ ซอยนานาที่ ยังคงมีการปิด ผับบาร์นะคะ ตอนนี้แถวบริเวณซอยนานาก็จะเปิดได้แค่ร้านอาหารแล้วก็ร้านนวดนะคะ ซึ่งแอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงก่อนหน้านี้นะคะแอนเคยมารีวิวซอยนานาแล้วนะช่วงประมาณ เดือน เมษาเนาะซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะคะ สี่ห้า เดือน ก็ถ้าเกิดใครนะคะเข้ามา รับชมนะคะถ้าเกิดชื่นชอบนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะกดแชร์ก็ได้เนาะจะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ ข้อความนะคะส่งมาได้พิมพ์มาได้นะคะมาให้กำลังใจกัน ใครที่ยังไม่กดไลค์นะคะฝากกดไลค์ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงสี่สิบห้านะคะ ก็ เริ่มจะมืดแล้วนะคะ แอนก็จะพยายามเดินช้าๆนะคะเพราะว่า มันเหนื่อยเร็วนะคะตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน เดินถ่ายคลิปอยู่ที่แถวพัทยานะคะทั้งวัน ก็แป๊บเดียวก็หายเหนื่อยนะคะ แต่ว่าพอหลังจาก ไม่สบายมาแล้วนะก็ อาการก็ยัง ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ หายแล้วแต่ว่ามันก็ต้อง สร้างภูมินะคะ เอ่อ บูตร่างกายใหม่อีกเนาะ นี่นะคะซอยนานา หรือว่าสุขุมวิทซอยสี่นะคะเป็น นานาใต้นะคะ นี่ บาร์ก็ยังปิดอยู่นะคะ หลายคนก็ถามแอนเข้ามาว่าอยากจะมาทำงานนะคะตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ นี่นะคะ ยังปิดหมดเลยนะคะด้านใน นี่นะคะก็เป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ นี่นะคะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบๆนะคะ ก็พอมีนะคะ มีร้านนวด ที่เปิดได้อยู่นะคะก็ยังคงเปิดอยู่ เนาะ ส่วนผับบาร์นะคะยังเปิดไม่ได้นะ แอลกอฮอล์นะคะก็ยังขายไม่ได้เนาะ นี่นะคะภาพบรรยากาศ ปกติเวลานี้นะคะก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะมาเดิน กันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็คึกคักแล้วนะคะ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็คือเงียบๆเลย นี่นะคะ ยังคงปิดอยู่เนาะ ยัง ถือว่าหนักนะคะ ปกติแล้วเราก็จะอยู่ แต่แถวโซนพัทยาเนาะ ซึ่ง พัทยาก็ต้องบอกว่าเงียบเหงามากเลยนะหลายคนอยากจะลงกลับมาทำงานแล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งมาดีกว่าลูกค้ามันยังไม่มี แอนเข้าใจนะคะบางคนอาจจะเบื่อแล้วคืออยู่บ้านนอกนะนานแล้วเนาะ แบบ ก็ถามแอนเข้ามาเยอะว่าแบบอย่างแอนมีโอกาสได้ไปที่นั่นที่นี่นะคะ ว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวหรือยัง อยากจะกลับมาทำงานนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากนะคะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ เขาทำงานนะคะ อยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะ น้อยนะคะคนที่แบบว่าจะมาเที่ยวแล้วก็เข้าควอรันทีนนะคะ นี่ค่ะฝั่งโน้นก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ โกเด้งโฮเด้งเนาะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศล่าสุดเลย เอามาฝาก เพื่อนๆทุกคนนะคะ หวังว่าจะ ชอบกันนะคะ เนาะ ได้ดูภาพบรรยากาศ อาจจะไม่ค่อย จุใจเต็มอิ่มเท่าไหร่แต่ก็ได้เห็นนะคะ บรรยากาศเก่าๆ แอนก็ว่า น่าจะช่วยนะคะให้หลายๆคนได้รู้สึกดีขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็เป็น รถขายของนะคะผลไม้ ผักพ่วงข้างนะคะ ขายส้มตำขายยำนะคะ เดี๋ยวแอนจะเดินเข้าไป นี่นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศกัน เมื่อก่อนแถวนี้นะคะก็มีบาร์เนาะนี่นะคะก็ยังปิดอยู่เลย นะคะ ก็โอเคนะคะ เป็นการอัปเดตซอยนานาเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ซอยคาวบอยนะคะเดี๋ยวแอนจะเอามารวมกับคลิปซอยนานาเนาะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้แอนก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าอโศกนะคะด้านหน้านี่ก็จะเป็นห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะอโศกเนาะซึ่งแอนนะคะจะไปถ่ายคลิปที่ซอยคาวบอยนะคะเพื่อที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูภาพบรรยากาศกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้แอนก็อยู่ที่บริเวณแยกอโศกนะคะต้องบอกว่าเป็นบริเวณที่ใจกลางเมืองนะคะมีตึกสูงมากมายนะคะบริษัทต่างๆเยอะแยะเลยที่อยู่บริเวณนี้เนาะด้านล่างด้านหน้านะคะก็จะเป็นซอยคาวบอยนะเป็นซอยที่ไม่ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูบรรยากาศแล้วก็อัปเดตมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะรถถือว่าไม่ค่อยติดนะ ถ้าเปรียบเทียบจากเมื่อก่อนนะถ้าเกิดเมื่อก่อนนะช่วงหกโมงนี้คือ ใจกลางเมืองนี่ รถไม่กระตุกกระติกเลยนะคะก็คือจอดนิ่งนะคะแค่แบบระยะทางแบบว่าใกล้ๆนะอาจจะเสียเวลาไปถึงครึ่งชั่วโมงนะคะหรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้เลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จนะคะแอนก็จะกลับมาสถานีอโศกเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะกับโรงแรมเนาะซึ่ง แอนอยู่ใกล้ๆนะคะสถานีสามย่านเนาะ เดินลงบันไดภาพอาจจะมีกระตุกมีสั่นบ้างนะคะ ที่ตั้งใจถ่ายนะคะช่วงที่เดินบันไดเนาะก็อยากจะทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้สึกเหมือนกับว่าได้เดิน เองนะคะแล้วก็ได้มาในพื้นที่นี้เองจริงๆเนาะ นี่นะคะบริเวณด้านล่าง ต้องบอกว่าแยกอโศกเนี่ยเป็นแยกอันดับต้นๆนะคะของประเทศเลยที่มีรถติดนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ รถค่อนข้างที่จะโฟลว์มากเลยนะคะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายเนาะเพราะว่า ส่วนมากนะบริเวณแถวนี้ก็จะมีบริษัทใหญ่ๆนะคะส่วนมากตอนนี้ก็อนุญาตให้พนักงานนะคะ work from home เนาะก็ลดการออกมาจากนอกบ้าน ได้เยอะนะคะ แต่ก็จะมี เจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ บางอย่างที่จะยังคงจำเป็น ต้องออกมาทำงานนอกบ้านนะคะหรือว่าสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ เหมือนอาทิตย์นี้คนนี้มา ทำงานนะคะวันนี้อีกคนหนึ่งทำงานอีกวันหนึ่งเนาะแอนคิดว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ โหทำไมวันนี้รู้สึกเหนื่อยกว่าเมื่อวานไม่รู้ หรือว่านอนไม่ค่อยอิ่มนอนไม่พอนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะป้าย ซอยคาวบอยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภาพบรรยากาศด้านในกัน โห เงียบมากเลยค่ะ เนื่องจากด้านในนะคะส่วนมากก็จะเป็นผับบาร์นะคะซึ่งยังไม่สามารถที่จะเปิดได้ในตอนนี้เนาะ ยังไม่ได้มีมาตรการที่จะคลายล็อกนะคะ ส่วน ร้านนวดนะคะก็สามารถเปิดได้แล้ว นะคะ เมื่อก่อนนะยามค่ำคืนนี่นะก็จะมี ผู้คนนะคะมาทำงานที่นี่เยอะแยะเนาะแต่งตัวสวยๆนะคะ มายืน รอเรียกลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งซอยนะคะที่ ฮอตฮิตมากๆนะ อยู่กรุงเทพนะคะก็จะมี อยู่ <laughs> สามซอยใหญ่ๆนะคะที่เป็น ซอยที่คึกคักและนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวก็จะมีซอยคาวบอยซอยนานาแล้วก็ ซอยพัดพงนะคะ นี่ค่ะภาพบรรยากาศ เงียบนะคะเงียบเลย ถ่ายคลิปเสร็จก็หกโมงกว่าๆพอดีนะคะ ทันเคอร์ฟิวเพราะเคอร์ฟิวสองทุ่มเนาะ เราต้องกลับบ้านนะคะซื้อน้ำ แล้วก็ซื้ออาหารไปกินเผื่อกลางคืนหิว เนาะเดี๋ยวแอนจะขอปิดคลิปไว้ บริเวณช่วงนี้ก็แล้วกันเนาะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่กดเข้ามารับชมนะขอให้ทุกคนมีความสุขใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายนะคะให้กำลังใจกันได้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ